สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูการเปลี่ยนตัว นะครับ ตัวแมกกาซีน ตัวนี้เป็นตัวบวก2มาแต่ โรงงานแล้วนะครับ นี่เราจะมาเปลี่ยนตัว นี้บวก5ครับบวก5เป็นงานเทียบของ แบรนด์หนึ่งครับ ดูรูปทรงก็น่าจะรู้นะครับ แบรนด์ไหนเป็นงานเทียบ นี่เขาจะให้สปริงตัว นี้มาด้วย เป็นสปริงของงานเทียบก็เลย ไม่ค่อยมั่นใจครับ ถ้างานแท้ก็พอจะใช้ได้ ก็เลยสั่งตัว นี่ครับสปริงของ Glock แท้ บวก5เลยของตัว สั่งจากทางร้าน นี่ครับเห็นสัญลักษณ์นี้ก็น่าจะรู้นะครับ สั่งจากร้านนี้ เรามาดูขั้นตอนการเปลี่ยน ขั้นตอนการเปลี่ยนเลยง่ายๆก็คือ1ต้องมี ถ้าใครมีตัว อุปกรณ์ถอดแม็กก็ใช้ได้เลย ส่วนถ้าใครไม่มีก็หา เห็นไหมครับ เห็นปุ่ม หาเหล็กแหลมมาทำการ เสียบลงไปในรู เสียบปุ๊บแล้วงัด จากนั้นบีบตรงข้างๆนิดหนึ่งครับ แล้วก็ งัดเลื่อนออกมาเลย นะครับ มันก็จะออกมาอันนี้มาดูเรามีตัวอุปกรณ์เปลี่ยน ปุ๊บ เห็นไหมครับ เข้าไป บีบนิดนึงแล้วงัดแล้วก็เอามือค่อยๆปิดนะครับ ระวัง สปริงมันเด้งออกมา ครับจะมีตัวแผ่นรอง ซึ่งเราใช้กับตัวใหม่เราไม่ต้องใช้ครับ อันนี้เก็บไว้เลย อันนี้สปริงเดิมนะครับ ตัวนี้เราต้องใช้ นี่นะครับ ใส่เข้ากับสปริงใหม่ นี่ครับ อยู่แล้ว นี่ครับลักษณะของแม็ก แค่นี้ครับ แล้วยัดสปริงลงไป นะครับ จะทะลุออกมา สังเกตง่ายก็คือตัว9 มม.จะอยู่ข้างใน เห็นไหมครับ มันจะเอียงลาดเอียงอย่างนี้ ถ้าใครมือใหม่ก็ ดูตามนี้ ส่วนใครรู้แล้วก็เขาชำนาญแล้วก็ เลื่อนผ่านไปได้นะครับ อันนี้ก็คือ แลกเปลี่ยนกันเนาะครับ ต่อไปขั้นตอนต่อไป ตรงนี้ จะมีตัวแผ่นปิด นะครับ เขาจะปิดมาอย่างนี้กับตัวล็อกตัวนี้ เราทำการถอดออกทั้งหมดก่อนครับเพื่อให้ง่าย ให้เป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ นั้นเสียบลงไป นี่ครับ ปึ๊บแล้วก็ดันให้เข้าล็อก ล็อกปกตินะครับ ล็อกแค่นี้ก็อยู่แล้ว จากนั้นทำการ ครับตัวแผ่นล็อกใส่ไว้ ใส่ก่อนครับ ใส่ตัวนี้แล้วใส่แผ่นล็อกไว้ จากนั้นทำการนิ้วโป้งกด สปริง ตัวแผ่นปิดนะครับ สอดลงไป เพิ่มแค่นี้ครับ แล้วก็ดันตัวล็อกลงมา ดันตัวล็อกลงมาให้อยู่ แค่นี้ครับ เสร็จแล้ว นะครับ อยู่ มาดูตอนเราใส่ลูกกัน จะใส่ให้ดูสัก 6 ลูกครับ ว่ามันยังใช้ได้ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใส่แค่ 6 ลูกกันนะครับ ไปตรงนี้ โอเค เดี๋ยวลองมาดูตอนใส่ปืนว่า จะเป็นยังไง โอเคครับ นะมาดูตอนใส่ตัวปืนนะครับ ตัว Glock 19 แม็กบวก 5ของเรา ไม่มีลูกนะครับ ปืนเคลียร์ อันนี้เป็นแม็กบวก 2นะครับ ความต่าง ดูมิติของแม็ก นี่ครับ ประมาณนี้ โอเค เรียบร้อยครับสำหรับแม็ก ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับผม